สวัสดีจ้าพี่น้องชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้กี่มาอัปเดตเรดาร์ตรวจฝนเช้านี้วันที่ 17 สิงหาคม 2565 มาเบิ่งกันเลยว่ามีฝนอยู่ไสแน่เนาะสำหรับลักษณะอากาศทั่วไปมื้อนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลน้ำมันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแห้งขึ้นประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเมียนมาลักษณะเช่นนี้ก็สิส่งผลให้ภาคอีสานมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่เนาะกลับไปเบิ่งเรดาร์กันเลยสำหรับศูนย์อุตุนิยมวิทยาของอีสานตอนบนจ้าตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนลดลงปกคลุมพื้นที่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูคอนสารเกษตรสมบูรณ์ภูเขียวชัยภูมิ ชุมแพเวียงเกาภูเวียงหนองเรืออุบลรักน้ำพองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นบรบือนาเชือกกุดร่างจังหวัดมหาสารคามค่ะถัดมาเฮามาเช็คในส่วนของศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนล่างว่ามีฝนอยู่ไสแน่สำหรับศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนล่างเพิ่นแจ้งมาว่าตรวจบ่พบกลุ่มฝนเนาะจ้ะเนาะ ในส่วนของมื้อนี้จังหวัดที่จะมีลุ้นฝนเฮามาเบิ่งกันเลยว่ามีจังหวัดใดแน่ ภาคอีสานจะเป็นในส่วนของจังหวัดโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์และก็ศรีสะเกษค่ะโดยทั่วไปภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งตามจังหวัดที่กี่กล่าวไปเมื่อกี้นี้เลยเนาะสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ 33-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นแจ้งมาว่า จังหวัดที่ให้ระวังของภาคอีสานเป็นพื้นที่สีเหลืองพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักก็จะมีโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์และกะศรีสะเกษจ้านอกนั้นเป็นพื้นที่สีขาวจะมีฝนตกเล็กน้อยเนาะจังได้กะคอมเมนต์แจ้งข่าวกันได้คลิปนี้กี่ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า